สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pakornkrit168 นะครับ <coughs> ในวันนี้ จะเป็นการทำนายดวงประจำ ลัคนาราศีมังกรนะครับดวงชะตาเดือน ธันวาคม 2568 นะครับ จะเป็นการทำนายดวงใหญ่นะครับไพ่10ใบ นะครับ เรามาเริ่มกัน ในส่วนของเรื่องแรกนะครับ เป็นไพ่ใบแรก เป็นเจ้าของชะตานะครับ เป็น The Emperor นะครับ เจ้าของชะตา The Emperor หมายความว่าท่านเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็น CEO หรือเป็นเจ้าของกิจการ นะครับ ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือท่านอยู่ต่างประเทศ ดวงของท่าน ตรงนี้ครับ ก็มีอำนาจในการตัดสินใจ อยู่พอสมควร แล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจ มี อำนาจในการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ การทำงานหรือ อะไรต่างๆ สามารถที่จะอยู่ต่างประเทศได้ด้วย โอเคครับ ในส่วนของ สภาพแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ ท่าน ต้องใช้ความพยายามในการแก้ปัญหาอุปสรรคนะครับ ด้วยตัวของท่านเอง อยู่ตอนนี้นะครับ ท่านอาจจะต้อง ใช้ความพยายามอย่างสูงเลยแหละ แล้วก็ท่านก็ พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคในเรื่องของการงานตรงนี้ครับ แล้วก็อาจจะต้องประสบความสำเร็จด้วย แต่สิ่งที่ท่านจะ มุ่งหวังไว้อะครับ ตรงนี้ท่านก็มันก็เหนื่อยอะครับ สิ่งที่เรามุ่งหวังไว้ในอนาคตก็คือมันก็ ตรงเนี้ยท่านก็อยากจะพักบ้างอะมันเหนื่อยในการที่จะทำตรงนี้ ท่านก็อยากจะพัก นะครับพักจุดพักจุดรอ ตรงนี้นะครับ แต่ท่านก็พักไม่ได้ครับ เพราะว่าท่านมีเรื่องของความกังวลอยู่ ตรงนี้ เพราะว่าท่านตรงเนี้ยสิ่งที่ท่านทำมันมีผลต่อครอบครัวของท่านคู่ครองของท่าน รวมถึงหุ้นส่วน ท่านก็เลยต้องมีความกังวลตรงนี้เลยท่านเลยต้องทำต่อไป นะครับ มีเรื่องของความกังวลให้กังวลขึ้นมาในส่วนของคนรอบข้างท่านหุ้นส่วนท่านลูกค้าท่านเนี่ยท่านมีความกังวลถ้าท่านพักท่าน อยู่ไม่ได้แน่นอนท่านต้องทำ นะครับ ส่วน เรื่องของบุตรบริวารของท่านนะครับ ท่านอาจจะต้องลงทุนกับทางบุตรบริวาร อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย นะครับ อาจจะไม่ใช้จ่ายกับเรื่องเกี่ยวกับลูกน้อง อาจจะมีถ้าเป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องลงทุนให้กับลูกน้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ซื้อเครื่องจักรใหม่ หรือถ้าเป็นบุตรหลานก็อาจจะต้องมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นมานะครับ ก็อาจจะต้องลงทุนตรงนี้นะครับ เมื่อมีเรื่องให้ใช้จ่ายก็เลยหยุดไม่ได้ ที่6นะครับ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ ใบที่6ก็คือความสมหวัง ความหวังของท่านก็จะได้รับความสมหวัง ชะตาเป็นความสมหวังในชื่อเสียงท่านพยายามแล้ว ท่านได้รับความตรงนี้แน่นอนว่าท่านได้เป็นเดอะสตาร์แน่นอน ก็มีชื่อเสียงมีเรื่องความสมหวังมีเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นมานะครับ ปัญหาก็คือ แนวทางปัญหาคือท่านก็คืออยากท่านแบบมีความสำเร็จแล้วท่านแต่ท่านก็อยากจะได้มีความสุขด้วยครับ นั่นแหละคือปัญหาคือตรงนี้คือปัญหาก็คือความสุขของท่าน เพราะท่านว่าความสุขของท่านน่ะ <laughs> สิ่งที่ท่านความอยากให้มีความสุขก็คือปัญหาของท่านแหละเพราะท่านหยุดไม่ได้ มันมีความสุขขึ้นมานะครับ แล้ว อิทธิพล แต่คนรอบข้างคิดยังไงท่านก็เป็นท่านประสบความสำเร็จท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีรายได้สูง เขาก็มองท่านว่าท่าน เป็นคนที่ร่ำรวยมีฐานะ ที่ดีดีมากๆเลย คนรอบข้างเขาก็มองท่านอย่างนี้เพราะท่านเป็นคนที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วเขาก็มองเร็วท่านมีคนที่ร่ำรวย นะครับเขามองท่านเป็นคนร่ำรวย ความคิดในใจของท่านก็คือท่านก็อยากจะ ต่อเติม ความสำเร็จเนี่ยไปเรื่อยๆตอนนี้ท่านอยากจะออกไปต่อเติมออกไปที่เริ่มความสำเร็จให้มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ก็ความสำเร็จ มาแล้ว สำเร็จแล้วก็จะผุดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ท่านก็อยากไปทำโปรเจกต์ใหม่ ก็คือท่านก็จะ create โปรเจกต์ต่อไปนะครับ แล้วบทสรุปก็คือท่านก็จะได้ทำงานที่ท่านได้หวังไว้สนุกกับงานแล้วก็ พัฒนา skill ของงานท่าน ด้วยตัวของท่านต่อไปเพราะว่าท่านจะคล่องขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วก็มีเก่งมากขึ้นตรงนี้ครับ โอเคครับ ราศีมังกรเป็นราศีของผู้บริหารโดยแท้ นะครับในเดือนหน้านะครับท่านจะเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็สามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ด้วยตัวของตัวเองนะครับตรงนี้ เป็นผู้นำเป็นราศีของผู้นำโดยแท้ ในเดือนนี้นะครับก็ ขอเป็น กำลังใจแล้วก็ยินดีกับราศี มังกรด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจจะเป็นกำลังใจบางเรื่องอาจจะเรื่องสุขภาพ เพราะว่าเหนื่อย นะครับราศีมังกรอาจจะทำงานแล้วก็เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับขอให้ลุยลุยเลยครับ เยี่ยมเลยครับลัคนาราศีมังกรเยี่ยมเลยครับในเดือนหน้า โอเคก็ดวงได้เปิดแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบ ฝากกดติดตาม กด ติดตามกดถูกหัวใจกดบันทึก แล้วก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะครับ ก็คิดผมคิดไม่แพงครับก็ ราคาตกลงกันได้โอเค ก็ ยังไงก็ขอ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ก็ยังไงก็พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยครับกับราศีมังกรนะครับคุณคือผู้บริหารคุณคือหัวหน้าคุณคือ CEO คุณคือ ดวงของผู้นำจริงๆครับสวัสดีครับ